พูดใต้สิคะอยากฟังโอเคค่ะ อย่าผอมไปกว่านี้นะคะอันนี้สวยพอดีเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ คือตอนนี้ถ้าใครเจอตัวจริงทุกคนก็จะบอกว่าแม่ต้องกินแม่ต้องกินเยอะๆแม่ต้องกินเยอะๆห้ามแบบตอนนี้คือผอมผอมมากๆแม่อ้วนเป็นกำลังใจนะคะเราเจอกันที่ อาร์ เอส และ แปดสิบแปดจุดห้า อุ้ยแม่อ้วนสวัสดีค่ะ แม่อ้วนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่อ้วนจำได้ใบเตยจำได้เสมอจำทุกคนได้หมดเลย แม่อ้วนขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากคิดถึงเสมอค่ะคิดถึงคลื่นวิทยุ <laughs> มากๆคิดถึงการไปทัวร์วิทยุคิดถึงแบบ บรรยากาศ เมื่อสิบปี สิบห้าปีที่ผ่านมาของชีวิตมากๆ เหมือนเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นาน คิดถึงมากๆค่ะแม่อ้วนขอบคุณมากเลย อยากผอมเหมือนแม่ ต้องแบบ หลังสี่โมงเย็นต้องห้ามกินอะไรเลย กินอีกทีตอนเจ็ดโมงเช้าลูกนี่แหละผอมแน่ <laughs> ขอบคุณค่ะสปป.ลาวสบายดีเด้อ แม่อย่าก้มเยอะ <laughs> โพส ตอรี่ตอรี่ คือตอนนี้อยากแบบ อยากอ้วนขึ้นมากเอาจริงนะเพราะว่า พอพอรู้สึกว่าผอมเกินอะใส่อะไรก็ ไม่ได้เลยหลวมหมดทุกอย่างหลวมแล้วแบบหลวมหลวมแบบโคร่งหลวมแบบกางเกงแบบหลุดลงมาอะไรอย่างเงี้ย อืม say hi ค่ะฟลอริดาแฟน จะบอกว่าคิดถึงฟลอริดาไมอามี่มาก อยากพาเวทมนต์ไป ดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลและแอปริคอต คิดถึงมาก สวัสดีเจ้าเชียงใหม่เจ้าผอมมากไปก็ดูไม่งามเนอะแม่ คือ ถ้าใครเจอตัวจริงก็จะแบบ บอกว่าผอมมาก มากมากมาก แต่ถ้าพอเข้ากล้องอะค่ะ มันก็จะพอดี มันก็จะแบบโอเคเลยดีขึ้นเยอะแล้วแม่ขอบคุณนะคะโอเคลูก คิดถึงมากๆ take care รักษาสุขภาพด้วยเด็กๆแบบว่าเดินทางบ่อย สวยเอาตรงไหนมาสวยดูสภาพด้วยยายหลุย <laughs> เพิ่งตื่น อยู่เมืองกาญทุกคน คือคือปกติเป็นคนชอบทะเลมากๆมากกว่าเขา แต่พอมาที่นี่แล้วอะ เหมือนรักภูเขาแล้วก็ทะเลสาบเป็นชีวิตจิตใจ เพราะมันสวยมากน้องไม่ได้มาค่ะเพราะว่าแม่มาทำงานก็เลยก็รู้สึกว่าที่นี่มันค่อนข้างแบบ เป็นแบบ
เป็นความสงบเป็นแบบ peaceful เป็นแบบ อากาศดีมาก แม่มาเมื่อคืน อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ทุกคนแบบหนาว คือเอาจริงมามาเอาความสงบ เพื่อเยียวยาจิตใจ อยากอยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาติจริง ๆ ได้ยินเสียงแบบ แมลง <laughs> เสียง จิ้งหรีด เสียงอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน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 ดีมาก มันธรรมชาติมากทุกคนมันแบบ ที่สุดอะแล้วช่วงช่วงแม่มาใช่ไหมมันเป็นช่วงแบบใบไม้เปลี่ยนสี คือภูเขาทุกลูกคือ ใบไม้เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นแบบ เห็นไหมคะ ใบไม้มันเปลี่ยนสี ทุกคน แบบดีมาก
คือเนี่ย ปกติมันจะสีเขียวไงภูเขา แต่ตอนนี้ก็คือแบบ เปลี่ยนสีจ้า
สวัสดีค่ะโลแม่หน้าสดเกิน สดสุดๆ ลูก สดแบบ สดกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ชั่งล่าสุดก็คือสามสิบหกจุดเจ็ด อ้าว คือมีนานี้จะอายุสามหกแล้วทุกคน แล้วคือน้ำหนักสามหก จึ้งมา ไม่อยากแบบให้ถึงเดือนเกิดเลยอะ รู้สึก ท้อ <laughs> ไม่อยากแบบ อายุเพิ่มขึ้นเลยอะรู้สึกแก่แก่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แม่อยู่ไหนคะ เมืองกาญค่ะ อยู่ Lake View Floating Villa ทุกคนต้องมา สวยที่สุดในเมืองกาญบอกเลย
ตามดูได้ใน story แม่หรือว่า Instagram โพสต์ว่ามันสวยแค่ไหน
ใครอยากหาความสงบ ใครชอบความสงบที่นี่จะไม่มีทีวีมีอะไรเลย เขาให้ทุกคนสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้องแบบ เสพสื่อใดๆ เพราะว่าเรามีสมาร์ทโฟน แนะนำจังหวัดแบบมิสแกรนด์หน่อยค่ะ
มิสแกรนด์กาญจนบุรี <laughs> หลุย อย่าแกล้งแม่ขอร้อง อืมอยากไปเที่ยวสำราญเวทมนต์อยู่บ้านค่ะ ไม่ไปกาญนั้นมาก แม่ก็เพิ่งเคยมานี่แหละ มกราเป็นเดือนที่ได้รู้สึกว่า ได้กลับมาทำงานละค่ะ ได้มีคอนเสิร์ต ได้กำลังใจจากคนรอบข้าง ได้แบบ เขาเรียกว่า มีเสียงเพลงปลอบหัวใจ ให้พ้นวันต่อวัน
<laughs> ซึ่งมันดีมาก เคยเจอพี่เตยสามครั้งตามงานกับเดินเดินอยู่ก็เจอจริงหรอเข้ามาทักด้วยนะท็อปลูก เพราะว่าจำหน้าแทบไม่ได้ละอ้วนหน่อยจ้าขอเนื้อจ้าเออเออเอออยากอ้วนมากตอนนี้ลูกแต่มันไม่อ้วนไงประเด็น
ดูสภาพหัว อยากอ้วนแต่มันก็ไม่อ้วนอะ ไม่มีรอยแผลเป็นเลยค่ะ อืม ดูตาสิทุกคน สวยมากอะ ไปเลย ทำเลย แต่ต้องเลือกหมอดีๆนะคะ นี่โชคดีได้หมอที่เก่งมาก อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ ต้องไปอาบน้ำละ เพราะว่าเน่ามาก บ๊ายบาย